No more lie lie lie. Come on say yeah yeah yeah. No more lie lie lie. Come on say yeah yeah yeah. No more lie lie lie. Hey D J, come on say yeah yeah yeah.
Come on say yeah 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 สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับฮะ แม่วันนี้นะครับเป็นวันหยุดใช่ไหมเออโรงเรียนเราหยุดนะครับผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเออตอนที่เราหยุดกันเนี่ยนะฮะก็คือเออวันนี้อาจจะเป็นแบบวันอะไรหรือเปล่าใช่ไหมครับหรือว่ายังไงอ๋อ ก็พอดีว่าอาจจะเป็นแบบวันแบบเฉลิมฉลองอะไรบางอย่างก็ได้ใช่ไหมครับผมนะเราก็แบบว่าเอออยากจะมาเฉลิมฉลองกันให้มันดูแบบสนุกสนานนะครับผมนะดูแบบว่าแบบเออน่าสนใจมีอีเวนต์ต่างๆนานามากมายที่แบบเราสามารถมาร่วมกันทำได้อะไรได้ใช่ไหมล่ะครับผมนะเออเฮ้ยคือแบบจริงๆวันนี้เนี่ยพอดีเป็นวันที่แบบว่าฤกษ์งามยามดีมากเลยนะถึงเวลานั้นนะครับผมนะซึ่งแบบว่าโอ้โหนี่คือแบบอยากจะบอกไว้เลยว่าแบบเราเนี่ย <coughs> ถึงเวลาที่เราจะมาเฉลิมฉลองกันถึงเวลานั้นนะครับผมนะซึ่งแบบว่าแน่นอนว่าแบบคือผมเนี่ยก็ต้องจัดตัวเขาเรียกว่าต้องแต่งตัวแบบจัดเต็มนิดนึงนะครับผมนะ come on สิ yeah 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 ต้องแบบว่าเออเนี่ยนะเราแบบวู้น่าสุดยอดใช่ไหมฮะนะ วันนี้แบบเป็นวันของการแบบจะเรียกว่าเราเนี่ยได้หยุดใช่ไหมเออนานๆทีเราจะได้หยุดผมจะได้แบบลงแรงแบบ อาร์ วี เต็มที่ใช่ไหมเราต้องจัดเต็มนิดนึงใช่แล้วนะครับผมอย่าไปกลัวอย่าโอ้ god โอ้ god โอ้โอ้ยผมทำอยู่ผมทำอยู่ไม่เป็นไรผมทานอยู่ผมทานอยู่มันของโนเนมัน ของของโนเนมันไม่ใช่ของผม ไม่ใช่ของผมของโนเนมันนี่แว่นก็ของมันแว่นแว่นของมันนี่นี่นี่หลักฐานอยู่นี่หลักฐานหลักฐานอยู่นี่ของมันของมันไม่ใช่ของผมคุณดูของผมนี่นี่นี่คุณดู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 นี่ สวยงาม เฮ้ยทันอยู่ทันอยู่สวยงามสวยงามครับผมสวยงามเลยบอกเลยวันนี้ทันอยู่
ทำไมวันนี้ไม่มาในลุคคนดีชังชาติเอาพิซซ่าไปแรป
ของมัน ของมัน เออของมันของมันไม่ใช่ของผมของมันเลยของมันเลยของผมนี่คือแบบบริสุทธิ์มากไม่มีทางผมผมไม่มีทางที่จะทำเรื่องบัตรสีบัตรเถลิงอย่างนั้นผมบอกไว้ก่อนเลยของมันของมันของมันไม่ใช่ของผม ของมันล้วนๆของมันล้วนๆเลย โอเคโอเคโอเคของมันของมันของมัน ของมันของมันเลยผมผมไม่รู้เรื่องผมไม่รู้เรื่องคือคือแบบไม่ไม่รู้เรื่องจริงๆถึงเวลานั้นนะฮะผมผมไม่รู้เรื่องจริงๆคือคือของมันเลยของมันเลย <laughs> เอาสักคนโคนลุกเหมือนกันนะครับผมถึงเวลานี้นะฮะนี่นะเออ panic ไม่เนียน ให้กูเนียนหน่อยก็ได้ช่องแชทก็ช่วยนิดนึงเออช่วยกันทำมาหากินนิดนึงไม่ใช่แบบว่าจะเอาแต่แบบให้ผมแบบนี้นะอยู่ในความเสี่ยงอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับนะตรงนี้นะ